สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอย channel ครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยนะครับ พบกันวันนี้รอบของวันอังคารที่ สิบเอ็ด นะครับเมษายนต้องขออภัยวันนี้มาช้านิดนึงก็เลยต้องรีบสรุปแนวทางให้เนาะยังไงก็ขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสรุปแนวทางของวันจันทร์ก่อนนะครับ วันจันทร์เฉพาะกิจครับ ก็ยังทำงานดีอยู่เนาะเด่นเฉพาะกิจก็เด่นห้าเจาะ ห้า สี่ สี่ให้ตรงๆนะครับนะหกสาม หกสามก็ลงไปที่ปกตินะครับแล้วก็ส่วน เอ่อ เก้าสามนะครับ ก็ขึ้นมาเฉพาะกิจอย่างเงี้ยโอ้โหสลับรอบหน้าดูเลยเนาะ แม่ให้เก้าสามรอบพิเศษมาแปดสามอย่างงี้เนาะอืม เจ็บใจจิตเนาะรอบสุดท้ายให้แปดเด่นแปดก็เจาะไม่ตายเนาะเจาะแปดเจ็ดไม่ทะลุ อ้าว ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังแล้วก็ขออภัยในแนวทางบางครั้งก็มีสวิงบ้างเนาะ ก็ยังปังอยู่ครับเก้าสาม สี่ห้า หกสามปังปรุเยครับสองทุ่มสาวฝั่งของเราพัฒนา ไหลสอง สี่ สอง เจ็ดวางหก สี่ สอง เก้า มาเลยครับหนึ่ง สี่ แปดล่างหนึ่ง หนึ่งอ้าวสายเบิ้ลก็ปังปรุเยไปหนึ่ง หนึ่งเนาะสำหรับลาวสาวฝั่งโขงก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อนะครับแนวทางก็แหมให้สี่เก้ามาสี่แปดอย่างเงี้ยมันจะแต้มเดียวเสมอเนาะทุกวันทุกรอบเลยบ่อยมากอ้าว ตามแต่พอดีหวยไม่เข้าไม่หลุดครับ เราคำแนวทางวันอังคารที่สิบเอ็ดใครจะเฮงแต่ปังทั้งสี่น้อยและเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใคร สายเบิ้ลจะปังไหมมาดูกันครับเฉพาะกิจครับหกห้าพิเศษสามแปดปกติเจ็ดหก วี ไอ พี เก้าแปดอ่ะเจาะเน้นให้อะไรแล้วก็ลองดูสลับรอบด้วยเด้อสายวินสองตัวสามตัวก็ทุกรอบมาดีนะครับสลับรอบนี้มาดีทุกวันเลยมันรู้เป็นอะไรให้ไม่แม่นมั้ง ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับในตารางนอกตารางสาม สี่ เจ็ด แปดยังไงก็วิ่งรัวๆครับเลขกำลังวันเนาะ สายเบิ้ลเก้าเก้าหกสามสามไปเลยจ้าวันนี้มีเฮแน่นอนสายเบิ้ลวันอังคารอะไรก็เป็นไปได้สำหรับฮานอยนะครับ นอกตารางตีได้ให้หมดแล้วเนาะวันนี้ไปไวนะครับขอไวๆแนวทางมาไปเนาะจะได้ไปใช้งานได้ไม่อารัมพบทมาก ขอไปที่มาช้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทาง YouTube ก็ดีเนาะอ่ะ นำไปใช้งานได้เลยครับเหลือเวลาอยู่เป็นชั่วโมงอยู่เนาะอ้าวฝากไว้เป็นแนวทางสี่น้อยวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนนี้ที่ปังของลาวเมื่อวานเนาะสายเบิ้ลหนึ่งหนึ่งไม่พลาดแม่ แต่เจาะสี่เก้าให้ไม่มาเนาะมาสี่แปด แต่หนึ่งหนึ่งก็ยังปังปุริเยอยู่อ้าว ยังไงก็ตามแต่พอดีหวยมีเข้าไม่หลุดนะจ๊ะ ขอให้ถูกหวยรวยเงินนะจ๊ะพี่น้องอ้าวขอบคุณที่ติดตามคุณที่รับชมคุณที่กดไลค์ดูแนวทางและฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนำเด้อกับแนวทางช่วงสงกรานต์สวัสดีครับ